สวัสดีคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาววราพรอาจหาร นางสาวกัลยาโพทอง และนางสาว Keivalee ขันติพงศ์ เป็นนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู นำเสนองานวิจัยเรื่อง การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาศิลปะการขาย หน่วยกระบวนการขาย และเทคนิคการเสนอขาย ด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ความเป็นมาและความสำคัญ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน การขายเป็นสิ่งที่จะต้องพบเจอในประจำวันในสังคม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้การขายมีความสำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญในการดำเนินธุรกิจให้ก้าวหน้าต่อไป การขายจึงเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์ที่มีให้ศึกษาในทุกสถาบันการศึกษาและทุกหน่วยงาน ทั้งเป็นการปูพื้นการเรียนรู้เบื้องต้นไปจนถึงการฝึกฝนทักษะทางด้านการขาย การนำเสนอการขายตามกระบวนการขาย การพัฒนาบุคลิกภาพของพนักงานขาย เพื่อให้พนักงานขายมีความรู้ความสามารถพัฒนาตนเองจากพนักงานขายให้เป็นนักขายและที่ปรึกษาการขาย จากประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ในหน่วยนี้ นักเรียนไม่สนใจที่จะเรียนในสิ่งที่ครูมอบหมายให้ และขาดความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่เรียน อาจเป็นเพราะครูผู้สอนใช้วิธีการสอนแบบเดิมๆ ไม่ตื่นเต้น ส่งผลให้ภาพรวมในการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหน่วยที่ ห้า กระบวนการขาย และเทคนิคการเสนอขาย ต่ำกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลอง จึงเป็นวิธีการสอนที่สำคัญมากต่อการเพิ่มความสนใจในการเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกฝนปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้ข้อมูลที่มีสภาพคล้ายข้อมูลในความเป็นจริง ในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งตัดสินใจนั้นส่งผลถึงผู้เล่นในลักษณะเดียวกันกับการเกิดขึ้นในสถานการณ์จริง วัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาศิลปะการขาย หน่วยกระบวนการขาย และเทคนิคการเสนอขาย ด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง และเพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการได้รับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองของนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู สาขาวิชาการตลาด จำนวน สอง ห้องเรียน รวม สี่สิบแปด คน กลุ่มตัวอย่างคือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง ห้องที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ คน กรอบแนวคิดผู้วิจัยได้ศึกษาตัวแปรอิสระ วิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง สอง นำเสนอสถานการณ์จำลอง สาม เลือกบทบาท สี่ เล่นสถานการณ์จำลอง ห้า อภิปรายสรุปผลตามแนวคิดของทิศนาแขมณี และตัวแปรตามได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หน่วยกระบวนการขาย และเทคนิคการเสนอขาย และความพึงพอใจที่มีต่อการได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองตามแนวความคิดของสุรัตน์ธิดา กาญจนนพวงศ์ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยแบ่งออกเป็นสองประเภท ประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินการทดลอง หนึ่ง คือแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง หน่วยกระบวนการขาย และเทคนิคการนำเสนอขายจำนวนสองแผน แผนที่หนึ่งเรื่องขั้นตอนในการนำเสนอขาย และเทคนิคการนำเสนอขาย แผนที่สองเรื่องเทคนิคการสื่อสารสำหรับการนำเสนอขาย และใช้สถานการณ์จำลองจำนวนสองสถานการณ์คือ Cosmetic Online และ Flash Sale คุณภาพความเหมาะสมของแผนการจัดการเรียนรู้ ภาพรวมมีค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ระดับเหมาะสมมาก แผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งมีค่าเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า ระดับเหมาะสมมาก และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สองมีค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ระดับเหมาะสมมากส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลมีสองชนิดคือ การทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบปรนัยสี่ตัวเลือกจำนวน ยี่สิบห้า ข้อ และแบบสอบถามวัดความพึงพอใจเป็นแบบมาตรประมาณค่า ห้า ระดับจำนวน สิบ ข้อ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบปรนัยสี่ตัวเลือกจำนวน ยี่สิบห้า ข้อ ค่า ไอ โอ ซี อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกเจ็ด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ค่าความยากง่ายอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ และค่าอำนาจจำแนกอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสองสอง ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แบบสอบถามวัดความพึงพอใจเป็นแบบมาตรประมาณค่า ห้า ระดับจำนวน สิบ ข้อ ค่า ไอ โอ ซี อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกเจ็ด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ค่าความเชื่อมั่น จุดแปดหก การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง ขออนุญาตผู้บริหารและกลุ่มตัวอย่าง พร้อมทั้งจัดปฐมนิเทศนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง สอง ทำการทดสอบก่อนเรียนจำนวน ยี่สิบห้า ข้อ สาม การจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองจำนวน สอง แผน ใช้เวลาทดลอง แปด ชั่วโมง โดยในแต่ละแผนผู้วิจัยดำเนินการสอนแบบใช้สถานการณ์จำลองดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการสอนโดยใช้สถานการณ์จำลอง ครูผู้สอนจะต้องเตรียมอุปกรณ์รองพื้น แป้งพับ ลิปสติก สอง นำเสนอสถานการณ์จำลอง ครูผู้สอนจะต้องทำการสาธิตสถานการณ์จำลองที่กำหนดขึ้น สาม ขั้นเลือกบทบาท เด็กจะต้องทำการจับฉลากว่าจะเป็นพนักงานขายหรือว่าลูกค้า สี่ ขั้นการเล่นสถานการณ์จำลอง นักเรียนจะต้องเล่นตามบทบาทที่ได้รับ ห้า ขั้นอภิปราย เมื่อนักเรียนเล่นเสร็จแล้วครูจะวิพากษ์พร้อมเพื่อนๆในห้อง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขในการนำเสนอครั้งต่อไป สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การทดสอบค่า ที ที่เป็นแบบไม่อิสระต่อกัน สอง ค่าเฉลี่ย สาม ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สรุปผลการวิจัย ข้อ หนึ่ง พบว่านักเรียนที่ได้รับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาศิลปะการขาย หน่วยกระบวนการขาย และเทคนิคเสนอขาย หลังเรียน ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบจุดศูนย์ห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สามจุดสองสอง สูงกว่าก่อนเรียน ค่าเฉลี่ยเท่ากับ เก้าจุดแปดศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สองจุดแปดแปด อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ข้อ สอง นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สอง มีความพึงพอใจต่อการได้รับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองในภาพรวมระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดเก้าศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่ เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อพบว่าทุกข้อมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก โดยที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุดได้แก่ การจัดการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลองที่ทำให้นักเรียนมีอิสระทางความคิดและจินตนาการ รองลงมาคือการจัดการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลองทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมมากยิ่งขึ้น และการจัดการเรียนรู้แบบใช้สถานการณ์จำลองทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองมากขึ้น อภิปรายผลการวิจัย ข้อ หนึ่ง พบว่านักเรียนที่ได้รับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์ห้า ซึ่งสอดคล้องกับแนวความคิดของ กล่าวว่าการเรียนการสอนแบบสถานการณ์จำลองเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับผลการศึกษาของประภาพิษศรีสว่างวงศ์ว่าพบกลุ่มตัวอย่างที่เรียนโดยใช้สถานการณ์จำลองมีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ข้อ สอง พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการได้รับวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองในภาพรวมระดับมาก ซึ่งสอดคล้องกับแนวความคิดของเฉลิมเกียรติตุ่นแก้ว กล่าวว่าความพึงพอใจเป็นความรู้สึกหรือทัศนคติเชิงบวกของบุคคลที่เกิดขึ้นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความพึงพอใจจะเกิดขึ้นได้เมื่อบุคคลนั้นได้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายของตนที่กำหนดไว้ โดยความพึงพอใจในแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกัน สอดคล้องกับ
นวพล ทองคำ
ผลการศึกษาพบว่าความพึงพอใจของนักเรียนหลังเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองรวมกับแอปพลิเคชันทางการศึกษาอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองช่วยให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น เช่น สถานการณ์จำลองเป็นวิธีการสอนที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมค่อนข้างที่จะมาก ดังนั้นครูผู้สอนศึกษารายละเอียดและลองเล่นด้วยตนเองก่อน และในกรณีที่ต้องสร้างสถานการณ์เอง ยิ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะมาก ครูผู้สอนจะต้องเตรียมมากขึ้น ข้อ ส อง การจัดการเรียนรู้แบบสถานการณ์จำลอง ช่วยให้นักเรียนเชื่อมโยงความรู้จากบทเรียนเข้ากับปัญหาในการเสนอขายสินค้าได้ง่ายขึ้น ครูผู้สอนควรตรวจสอบเนื้อหาที่สอนและกิจกรรมในสถานการณ์จำลองที่ใช้ในการสอนเนื้อหามันสัมพันธ์กันหรือไม่ เพื่อให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้จากบทเรียนเข้ากับปัญหาในสถานการณ์จำลองได้ดีมากขึ้น